และในคลิปนี้นะฮะ ของแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์ครับ กิจกรรมใหม่ Free Fire Idol ครับ ใครที่อยากรู้ว่ากิจกรรมทั้งหมด ของแจกฟรี และวิธีการได้รับของรางวัลทั้งหมดนี้จะต้องทำยังไงครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ครับ ดูคลิปนี้ให้จบด้วย ถ้าดูไม่จบจะไม่รู้เรื่องเลยครับว่าวิธีการได้รับทั้งหมดนี้ต้องทำยังไงครับ ร้านลุงแว่น รับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสและก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ กิจกรรมใหม่ 25-6 สิงหาคม กล่องสุ่มรองเท้ายูนิคอร์นมาพร้อมกับเหล่าสัตว์มากมายนะสำหรับไอเทมภายในกล่องก็จะมีพวกวัว พวกม้ายูนิคอร์นพวกไอซ์วอลพวกปีก พวกชุดแรคคูนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษด้วยในกล่องเราสามารถซื้อได้ 6 ครั้งราคา 15 เพชรราคา 15 เพชรเนี่ยซื้อได้ 6 ครั้ง แล้วก็หลังจากที่เราซื้อไปนะครับก็จะหมดเลย 6 ครั้งนี้ก็ไม่สามารถซื้อในส่วนลดราคา 15 เพชรได้แล้ว ก็คือเราจะต้องจ่ายราคาเต็มในราคาที่ 25 เพชรนั่นเอง แล้วก็เก็บสะสมโทเค็นครบ 50 โทเค็นไปแลกรองเท้ายูนิคอร์นได้เลย กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 25-6 สิงหาคม ใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับนี่ผมสุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะทุกคน กิจกรรมแฟชั่น Y2K ชุดใหม่พร้อมเป็นวัยรุ่น Y2K ในร้านค้าลึกลับลดราคาสูงสุดถึง 90% สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ยบอกเลยว่าส่วนลดสูงสุดถึง 90% เลยนะฮะสามารถซื้อของในร้านค้าได้เริ่มต้นแค่ 9 เพชร เพราะว่าถ้าลดสูงสุด 90% เนี่ยรับไปเลย 9 เพชรนะ ซื้อแบบคุ้มจัดๆนะ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้ส่วนลด 90% ใครยังไม่ได้สุ่มส่วนลดเนี่ยรีบเลยนะฮะ 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม อย่าลืมมาจัดจองเป็นเจ้าของกันในกิจกรรมแฟชั่น Y2K หมวกยูนิคอร์น <laughs> 24-6 สิงหาคม ผมบอกเลยว่าวันแรกเนี่ยผมซื้อไม่ทันก็เลยมาตามเก็บวันที่ 2 เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ วันแรกเขาลด 50% คุณผู้ชม ลด 50% แต่วันที่ 2 ไม่ลดแล้วฮะแล้วก็ตู้ EVO XM8 ใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกัน ผมเนี่ยสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 21-6 สิงหาคม กลับมาอีกครั้ง skin ปืนตัวร้ายลายฟักทอง ส้มเขียวม่วงแดง ผมแนะนำเลยสีแดงดีสุด ซึ่งผมก็ น่าจะสุ่มเล่นไปแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็แลกได้อีกอันนึงอ่ะ แต่ผมก็ขี้เกียจแลกไม่รู้จะแลกหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอวันที่กิจกรรมใกล้จะหมดเดี๋ยวค่อยไปแลกละกันสำหรับใครยังไม่สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มนะครับ 21-6 สิงหาคมเด้อกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ Free Fire ในคลิปนี้ของแจกฟรีค่อนข้างจะเยอะมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดของแจกฟรีแบบนี้ Free Fire Idol Free Fire Idol 2023 สามารถลงทะเบียนวันที่ 22 สิงหาถึง 13 สิงหาคม กิจกรรมนี้ก็จะเป็นไฮไลท์คร่าวๆว่าแจกอะไรบ้าง หลักๆก็จะมีกล่องปืน แฟชั่น มีเพชรด้วย ขึ้นเวทีรับทองก็คือสะสมโทเค็นเพื่อไปแลกกล่องเป็นทอง แล้วก็ล็อกอินได้ของแจก แล้วก็มีพวกบัตรเปลี่ยนชื่อตาลาบุฟเฟ่พวกของบุฟเฟ่นะที่เกี่ยวกับตาลาสังหารขึ้นตรวจจับกองไฟแผนที่เสบียงอะไรเงี้ย แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืน หลักๆจะอยู่ที่พวกล็อกอิน 7 วัน แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืน และไฮไลท์สำคัญเลยก็คือแฟชั่นถาวร มีแฟชั่นแจกด้วยในกิจกรรม Free Fire Idol นะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูปฏิทินกิจกรรมกันดีกว่าว่า แต่ละอันแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มวันไหนบ้างสำหรับหน้าตาของปฏิทินกิจกรรม Free Fire Idol มีอะไรกันบ้าง ปฏิทินก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้ ปวดหัวเปลี่ยนหัวดีกว่า เก็บสะสมโทเค็นตั๋วคูปอง เพื่อมาแลกเป็นหมวกหรือเป็นหัวนี่แหละ 28-13 สิงหาคมล็อกอินปุ๊บไอดอลแจกปั๊บก็จะแจกของรางวัลเยอะแยะเลย แล้วก็ 31-4 สิงหาคม รับฟรี 5 กล่องทุกวันเพียงแค่เข้ามาทำภารกิจรายวัน แล้วก็ 2-6 แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ แจกไอเทมบุฟเฟ่2-13 สิงหาคม Free Fire Idol ช่วงเวลาการลงทะเบียนกิจกรรมนะ แล้วก็หยุดนี้มีตั๋วเปิดห้องวันที่ 5-6 เสาร์และอาทิตย์นั่นแหละ แล้วก็วันที่ 9-13 สิงหาคม แอบแจกทองสูงสุดถึง 9,000 ทอง แล้วก็ 12 สิงหาถึง 13 สิงหาคม เล่นเกมรับตั๋วกาชา แล้วก็บัตรสร้างห้องแบบไม่จำกัดนะครับ ซึ่งบัตรสร้างห้องแบบไม่จำกัดเนี่ยก็แจกไปแล้ววันที่ 24 8 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็วันที่ 5 ที่ 6 ก็แจกอีก วันที่ 12 13 ก็แจกอีก เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของกิจกรรมแต่ละตัวกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็นี่ฮะรับเซตแชมป์ไปลอง 3 2 1 อันนี้เนี่ยแจกฟรีตัวละครถาวร แต่ว่าเลือกรับได้แค่ 1 ตัวนะ ล็อกอินครบ 4 วัน เริ่มล็อกอินได้ตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 7 สิงหาคม มีตัวละครแจกฟรีเยอะมาก แต่เลือกได้แค่ตัวเดียวว่าจะเอาตัวละครอะไรถาวร เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละครไหนเป็นตัวละครในดวงใจโอ้ยลูกค้าทักมาเติมเพชรเดี๋ยวผมทำงานก่อนแล้วกันนะครับใครที่มีตัวละครในดวงใจอยู่เนี่ยก็สามารถมาเลือกได้อยากเล่นตัวอะไรนะครับชอบตัวไหนก็มาเลือกได้แล้วก็แจกตัวละครเช่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครให้เราไปทดลองเล่นก่อนว่าเราเอ๊ะชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแล้วเราค่อยไปรับตัวละครตัวนั้นถาวรก็แจกตัวละครให้ลองแต่สามารถเลือกรับได้แค่แถวเดียวก็คือถ้าจะเลือกแถวนี้ก็เลือกรับแถวนี้ไปเลยจะเลือกรับแถวนั้นก็เลือกรับแถวนั้นไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็กิจกรรมปวดหัวเปลี่ยนหัวดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปครับมีการแจกฟรีหมวกนะเป็นหมวกทรงผมนะเข้ามาในเกมทำภารกิจให้ครบตามที่ GM กำหนดตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคมรับฟรีครับเขาเรียกว่าหมวกนะหมวกไก่หมวกลิงหมวกกุนจีหมวกฮวกเย็นหมวกปี๊บแล้วก็รางวัลสุดพิเศษนะก็คือชุดท่านขุนแจกฟรีเลยนะชุดท่านขุนเนี่ยค่อนข้างจะหายากเลยนะแต่ว่าเซิร์ฟนอกเป็นตู้โกรอยัลนะแต่ว่าเซิร์ฟไทยเอามาขาย ใครที่ซื้อไปก่อนแล้วนี่ก็เสียใจด้วยละกัน กิจกรรม login เข้ามาในเกม 9 วันรับของถาวรทั้งหมดนี้ มีของอะไรแจกกันบ้าง login วันที่ 1 ครับ แจกรูปโปรไฟล์ แล้วก็แฟชั่นเสื้ออุ้ยเสื้อม้าโพนี่ อันนี้สามารถใส่ได้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับทุกคน ใครที่เป็นผู้หญิงก็ใส่ได้ ใครเป็นผู้ชายก็ใส่ได้นะ สีมันฉูดฉาดมากๆนะ Diamond Lucky ครับ login 5 วัน login 7 วันได้ Diamond Royal แล้วก็ login 9 วันได้แหวนแต่งงาน ขึ้นเวทีรับทองครับโทเค็นตั๋วทองเก็บให้ครบแล้วก็มาแลกทองได้ สูงสุด 20 ครั้ง เก็บครบ 1 โทเค็นนะ มาแลกได้เลย อ่ะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของกิจกรรม Free Fire Idol การแข่งขันชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทนะ เกี่ยวกับ Free Fire Idol นะฮะ นี่ก็คือของแจกฟรีทั้งหมดที่อยู่ในเกมนี้ฮะ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC GAMER มีจิตให้เราด้วยนะครับ